ตกกับ
สวีดัส
สวัสดี
เราอยู่ที่ไหน
ติ่มซำรามคำแหงครับผม
ค่ะ ตอนนี้เรามี ผู้ใหญ่ใจดีท่านหนึ่ง เป็นผู้ใหญ่ใจดีที่ nina เคารพรักมาก จุ๊บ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 หล่อมากค่ะ เป็นพี่ชายค่ะ
ครับ
หล่อมากโสดค่ะ
เป็นผู้ชายครับ
เป็นพี่ชาย
เอาหมอ
เราก็มานั่งกินกันนะคะ
ครับ อิ่มกันมากหรือเปล่า
ยังเพิ่งกินค่ะเพิ่งกินแต่ว่า
เอาเพิ่งกินนะโอเค
กินไปเยอะเหมือนกัน <laughs> ก็วันนี้เราเอารูป
นิดนึง
nina วาดรูปเอามาให้พี่ชายนะคะ โชว์ผลงานนิดนึงนะคะ ซึ่งผลงานเราเละมากค่ะ
ใช่เละเละมาก
<laughs> nina ทำเองนะคะ แล้วก็เละเองด้วยนะคะ วางไว้ข้างนอกก่อน นะคะ แล้วขออนุญาตกินต่อ
ตามนั้นครับ
ค่ะ บ๊ายบาย บายอ้วน อีอ้วน
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย